ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ครับมีให้กันหลายลีกเลยนะครับ หยิบยกกันขึ้นมา สี่ ทีมครับ สี่คู่สำคัญวันนี้ครับประกอบด้วยทางด้านของบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ เป็นทางด้านของไมนซ์เปิดบ้านรับการเยือนของโคโลนนะครับ แล้วก็คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ยูเวนตุสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอ็มโปลีวันนี้ม้าลายจะคะนองหรือไม่นะครับ เจอกับเอ็มโปลีคู่รักคู่แค้นเลยนะครับ คู่สามครับข้ามกันที่ปารีสนะครับข้ามกันไปที่ฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ต้องออกไปเยือนทางด้านของอฌักซิโอนะครับทีมที่หลังชนฝาครับอยู่โซนท้ายตารางนะครับ วันนี้ปารีสจะเก็บชัยชนะ แล้วก็สกอร์ห่างมากกว่า สอง ลูกได้หรือไม่นะครับ ติดตามกันนะครับ คู่สุดท้ายครับ ไปกันที่โอคลาซิโกนะครับเป็นทางด้านของ โปรตุเกสลีกนะครับ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับเจอกันมาเนี่ยเสร็จปอร์โต้ตลอดนะครับแต่วันนี้เบนฟิก้าจะเซอร์ไพรส์ได้หรือไม่นะครับสี่คู่วันนี้ครับกับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับที่โอเปิลอารีนาครับบ้านของไมนซ์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคโลนนะครับแพะน้อยวันนี้จะขย่มทางด้านของไมนซ์ได้หรือไม่นะครับตีหนึ่งครึ่งครับตามเวลาประเทศไทยครับที่บ้านของไมนซ์ครับโอเปอร์อารีนาเนี่ยวันนี้อุณหภูมิ สิบห้า องศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าครับเย็นสบายทีเดียวนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผลการพบกันล่าสุด หก ครั้ง เป็นทางด้านของไมนซ์ชนะได้ สอง ครั้งโคโลนชนะได้ สอง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้งนะครับผมใน หก ครั้งแล้วก็ยิงกันได้ทุกนัดด้วยสกอร์สูงเนี่ยมากกว่า สี่ นัดนะครับหก นัดเนี่ยสกอร์สูงไปถึง สี่ นัดแล้วนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจสำหรับสกอร์สูงต่ำนะครับ ล่าสุดนะครับที่พบกันในบ้านของโคโลน โคโลนชนะไปได้นะครับเบียดชนะแซงชนะได้เลยนะครับสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นบ้านของไมนซ์เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ ปี สองพันยี่สิบ เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกกันว่า เยือนใครเยือนมันนะครับไมนซ์ชนะได้เกมเยือน สามสอง โคโลนชนะได้เกมเยือน หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกันในบ้านของโคโลนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับฤดูกาลนั้นสองต่อสองประตูต่อสองครับแล้วก็ไมนซ์ชนะได้ในปี สองพันสิบเก้า ครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับการเดินทางวันนี้จากโคโลนครับมาที่ไมนซ์เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรครับตารางคะแนนนิดนึงครับ โคโลนอยู่อันดับที่เจ็ดครับสิบนัดสิบหกคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกทางด้านของไมนซ์นะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดอันดับห่างกันก็จริงนะครับแต่คะแนนห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นสิบนัดสิบห้าคะแนนครับประตูได้เสียลบอยู่สองลูกครับเบียดบี้ทางด้านของดอร์ทมุนด์ อาร์ บี ไลป์ซิก เอาส์บวกนะครับกลุ่มนี้เลยนะครับอีกทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านของเบรเมนนะครับที่คะแนนเท่ากันอยู่สามทีมเลยนะครับ ถ้าไมนซ์วันนี้ชนะในบ้านกระโดดขึ้นไปนู่นเลยครับอยู่ในโซนยุโรปเลยนะครับไปดูกันต่อครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ ทางด้านเจ้าบ้านของไมนซ์ก่อนนะครับไปเยือนมาสองนัดชนะมาได้สองนัดนะครับในเดเบโพคาล่าสุดชนะได้ สามศูนย์ กับลูเบกนะครับในการไปเยือนก่อนหน้านั้นไปเยือนในบุนเดสลีกาบ้านของเบรเมนเก็บชัยชนะมาได้ สองศูนย์ ครับเสมอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แพ้ไฟบวก สองหนึ่ง เกมเยือนนะครับในบ้านเสมอให้ท่าเบลินหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ในเกมเยือนสี่ประตูต่อหนึ่งทางด้านของโคโลนครับ ล่าสุดนะครับ เพิ่งเอาชนะทางด้านของเอาส์บวกมาได้นะครับโดยการแซงชนะอีกเช่นกันนะครับโคโลนชนะในบ้าน สามสอง ก่อนหน้านั้นเกมเยือนสองนัดติดในแพ้ปาร์ติซานเบลเกรดใน ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ สองศูนย์ แพ้ให้กับมุนเช่นกันบักครับในลีกนะครับ ห้าสอง เลยนะครับแพ้ปาร์ติซานสอง อ่า หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านครับแพ้ในเกมยุโรปเนี่ยทั้งไปและกลับเลยนะครับก่อนหน้านั้นครับชนะดอร์ทมุนด์ได้ในบ้านครับ สามสอง เสมอกับโบคุมหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับในบ้านกับเกมเยือนเนี่ยทางด้านของไมนซ์ยังเก็บชัยชนะในบ้านยังไม่ได้โคโลนแพ้มาสองนัดติดสำหรับเกมเยือนนะครับน่าสนใจมาก ความกระหายในชัยชนะมีด้วยกันทั้งคู่นะครับ คะแนนความยากง่ายวันนี้ครับเรตติ้งอยู่ที่สามคะแนนเท่ากันนะครับทางด้านของโคโลนแล้วก็ไมนซ์อันดับใกล้กันคะแนนใกล้กันนะครับอยู่ที่สามคะแนนนัดหน้าไมนซ์ต้องไปเยือนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับทางด้านของโคโลนนะครับไปเยือนสโลวาโกใน คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านขาดกองหลังตัวสำคัญอย่างสเตฟานเบลนะครับลงสนามไม่ได้ที่เหลือนะครับก็รอเช็คความฟิตของวินเมอร์นะครับกองกลางตัวหลักอีกคนหนึ่งทางด้านของโคโลนครับรอเช็คความฟิตเนี่ยเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็น โชบิซิกนะครับ แล้วก็ทางด้านของเทลแมนนะครับ ตัวหลักอีกคนอย่างอย่างทางด้านของแลมเปเล่นะครับ ที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับถ้าวันนี้เนี่ยกองกลางมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างเดชาน โจบิซิกลงสนามไม่ได้มีปัญหานะครับสำหรับทางด้านของโคโลนไม่รู้ว่าวันนี้จะฉีดยาลงหรือไม่นะครับ คู่นี้นะครับไปดูราคาต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นเจ้าบ้านครับราคาอยู่ที่ปปน้ำเต็มนะครับก่อนที่จะไหลลงมาที่น้ำลบสิบครับ ทางด้านของทีมเยือนนะครับเป็นรองที่ปปขาวก่อนที่จะไหลไปที่น้ำเต็ม ส่วนมากนะครับอยู่ที่น้ำเต็มแล้วก็น้ำประมาณ ลบสิบปลายๆเลยนะครับเกือบน้ำเต็มนะครับ หนึ่งต่อสองครับเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เท่า สองจุดหนึ่งห้า เท่านะครับเสมอกันอยู่ที่ สามจุดสี่ เท่าโดยประมาณนะครับแล้วก็ทีมเยือนชนะขยับขึ้นไปเป็นสามเท่าแล้วครับเปิดมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เท่าขยับขึ้นไปเป็นสามเท่า สามจุดสาม เท่านะครับ แล้วก็สกอร์สูงต่ำครับคู่นี้น่าสนใจครับชอบมากๆครับใน สกอร์สูงนะครับสกอร์สูงน้ำเต็มครับขยับลงมาเหลือน้ำ ขาวสองลูกครึ่งนะครับเปิดราคามาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งน้ำขาวนะครับก็น่าจะ เป็นสกอร์สูงครับสำหรับคู่นี้เจอกันหกนัดเนี่ยสูงไปถึงสี่นัดยิงเกินสี่ลูกนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านนะครับเปิดราคาที่ปปไม้นะครับมองว่าได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับเจอกันพบกันล่าสุดก็เป็นทางด้านของ ไม้นะครับ เบียดเฉือนกันไปสนุกสนานครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่ไม้ครับราคาปปครับผมในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ไปที่คู่ที่สองครับกันโชซีอาอิตาลีวันนี้นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีม้าลายยูเวนตุสครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอ็มโปลีที่อาริอันส์สเตเดียมนะครับอุณหภูมิสิบหกองศาเมฆครึ้มเลยนะครับสื่อต่างประเทศให้ชนะที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับให้ยูเว่ชนะสองประตูต่อหนึ่งผลการพบกันหกครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของยูเว่ถือสถิติที่เหนือกว่านะครับชนะได้ถึงห้าครั้งจากหกครั้งที่เจอกันเอ็มโปลีชนะได้หนึ่งครั้งนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านของยูเว่ไปเยือนชนะมาได้ สามสอง นะครับก่อนหน้านั้นเอ็มโปลีเซอร์ไพรส์บุกไปเยือนแล้วก็ชนะยูเว่ได้ถึงในถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ที่เหลือเนี่ยยูเว่เก็บเรียบครับชนะเกมศูนย์ด้วยนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ครับปี สองพันสิบแปด ชนะ สองหนึ่ง เกมเยือนเจ้าบ้านก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับเวลาอยู่ในบ้านของยูเว่ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบหก ไปเยือนก็ชนะได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยชนะยังไม่ขาดนะครับในสี่นัดหลังที่ผ่านมาทางด้านของการเดินทางวันนี้จากเอ็มโปลีมาที่ตูรินนะครับสามร้อยกับอีกห้ากิโลเมตรก็นั่งรถบัสค่อนข้างไกลครับประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งถึงห้าชั่วโมงเลยนะครับทางด้านยูเว่ครับ ในตารางคะแนนเนี่ยอันดับใกล้กันด้วยนะครับแต่คะแนนห่างกันห้าคะแนนครับยูเว่อยู่อันดับแปดครับสิบนัดสิบหกคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่หกลูกทางด้านของเอ็มโปลีอยู่อันดับสิบกลางตารางพอดีเป๊ะสิบนัดสิบเอ็ดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สองลูกก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับทางด้านของเอ็มโปลีในฤดูกาลนี้ไม่ค่อนอยู่ไปท้ายตารางนะครับก็หมายมั่นปั้นมือครับว่าจะไปเล่นยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับหกนัดหลังนะครับหยิบยกกันขึ้นมายูเว่เกมเยือนมาสามนัดติดแล้ว ล่าสุดเพิ่งชนะโตริโนไปในเกมลีกครับ หนึ่งศูนย์ แบบเฉือนชนะบุดวิดนะครับก่อนหน้านั้นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปเยือนมัคคาบี้ไฮฟาแพ้มา สองศูนย์ แพ้เอซีมิลาน สองศูนย์ เกมลีกครับชนะมัคคาบี้ไฮฟาในบ้านนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สามหนึ่ง ชนะโบโลญญาในบ้าน สามศูนย์ แพ้มอนซ่าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับยูเว่นะครับเอ็มโปลีบ้างครับ ผลงานหกนัดหลังแพ้ถึงสองนัดนะครับล่าสุดเอาตัวรอดมาได้ชนะมอนซ่ามาได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนโตริโนเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ครับแพ้เอซีมิลาน สามหนึ่ง ในบ้านชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้โรม่า สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับซาแลนิตาน่านะครับสองประตูต่อสอง ยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของเอ็มโปลีหกนัดหลังที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีปัญหานะครับเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆนะครับทางด้านของเอ็มโปลียูเว่ครับในบ้านสองนัดติดชนะมาสองนัดติดแล้วเอ็มโปลีเกมเยือนเก็บเสมอซะส่วนมากนะครับ ก็มีแพ้สเปเซียแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือก็เก็บชัยชนะอย่างโบโลญญามาได้ด้วยนะครับทางด้านของเอ็มโปลีแล้วก็ ยิงได้ทุกนัดสี่นัดหลังที่ผ่านมาครับ คะแนนความยากง่ายวันนี้ครับเจ้าบ้านอยู่ที่หนึ่งคะแนนครับเอ็มโปลีอยู่ที่ห้าคะแนนนัดหน้ายูเว่ไปเยือนเบนฟิก้าในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคะแนนความยากอยู่ที่ห้าคะแนนเอ็มโปลีนัดหน้าเจอกับอาตาลันตาเป็นงานยากสองนัดติดนะครับเจอยูเว่แล้วก็เจออาตาลันตามีงานยากอีกทีก็ต้องไปเยือนทางด้านของเอ็มอานาโปลีนะครับ งานยากสลับกันผัดเปลี่ยนหมุนเวียนช่วงนี้เอ็มโปลีเป็นงานยากนะครับ ผู้เล่นครับเจ้าบ้านขาดตัวหลักหลายคนครับวันนี้เนี่ยเราเช็คความฟิตของเบเมอร์อีกต่างหากนะครับแล้วก็ดีมาเรียด้วยนะครับ ทางด้านของอาเก้นะครับคอเลอานะครับ กีซ่าป็อกบานะครับนั่งสำรองครับรอไม่ฟิตนะครับก็ต้องรอโอกาสต่อไปครับทางด้านของเอ็มโปลีครับรอเช็คความฟิตอย่างเกรซี่นะครับแล้วก็ อิสมาลีนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่นะครับที่เหลือลงสนามได้ครบครับไม่ว่าจะเป็น เบนิเนลลี่นะครับแล้วก็ทางด้านของบาลดันซี่ครับเดสโตรนะครับลงสนามได้ครบนะครับทางด้านของยูเว่มีวลาโฮวิกนะครับยืนหน้าเป้านะครับแล้วก็มีลิกนะครับรวมถึงโบนุชชี่ด้วยวันนี้ลงสนามได้ครบเลย ก็น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้ครับอยู่ที่กำลังเลยครับว่าใครจะต้านทานกำลังกันอยู่หรือไม่ เปิดราคามาครับเป็นทางด้านของยูเว่เปิดราคามาที่ หนึ่งลูกนะครับ ส่วนมากก็อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาล่าสุดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับทางด้านของเอมโปลีเป็นรองลูกควบลูกครึ่งน้ำขาวนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างจะเกือบลบสิบแล้วนะครับบางเว็บไซต์ก็อยู่ที่ลบสิบแล้วนะครับแต่ทางด้านของยูเว่น้ำเต็มนะครับ เจ้าบ้านหนึ่งต่อสองนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุด ห้า เท่านะครับทางด้านของการเสมอกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามเท่ากว่าสี่เท่ากว่านะครับ ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดเจ็ด เท่านะครับแล้วก็ทีมเยือนชนะครับขยับขึ้นไปเป็นที่ แปดจุดสองห้า เท่าถึง แปดจุดหนึ่ง เท่าครับ ราคาทางด้านของเอ็มโปลีชนะเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับ คู่นี้ครับเจ้าบ้านต่อที่หนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งนะครับต่อแบบได้เสียนะครับเป็นต่อค่อนข้างสูงครับเล่นในบ้านด้วยนะครับ กองเชียร์เสียงเชียร์นะครับแต่ความพร้อมของทีมนะครับช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะลงตัวอยู่หรือไม่นะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะมาได้นะครับเหลาร้อยหลามองว่าครับคู่นี้ยูเว่กับเอ็มโปลีน่าจะกินกันไม่ลงเอ็มโปลีอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบ่งคะแนนออกจากบ้านของยูเว่ได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เอ็มโปลีครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับหยุดวลาโฮวิกให้ได้คนเดียวเท่านั้นก็พอครับ ไปตอนที่คู่ที่สามข้ามกันไปที่ฝรั่งเศสครับลีกเอิงของฝรั่งเศสวันนี้เตะกันตีสองตรงนะครับอฌักซิโอครับทีมท้ายตารางเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่สตาเดฟรานซิสโกโคตี้นะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาครับไม่ครึ้มเต็มท้องฟ้าครับค่อนข้างจะอบอุ่นนิดนึงครับสื่อต่างประเทศให้ปารีสนะครับชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเป็นทางด้านของปารีสนะครับชนะได้สามครั้งเสมอกันสามครั้งอฌักซิโอยังชนะปารีสยังไม่ได้ครับล่าสุดสองนัดเกมเยือนของปารีสที่ไปเยือนอฌักซิโอชนะมาได้ สามหนึ่ง สองหนึ่ง ครับเสมอกันในบ้านของปารีส หนึ่งหนึ่ง ที่เหลือย้อนไปไกลเลยครับปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสอง นู่นเลยครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในบ้านของปารีสกับบ้านอฌักซิโอนะครับแล้วก็ปี สองพันสิบสอง ปารีสชนะได้สี่ประตูต่อหนึ่งวันนี้การเดินทางครับ จากปารีสนะครับมาที่อฌักซิโอนะครับเก้าร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรค่อนข้างไกลเลยนะครับไกลเลยครับเดินทางค่อนข้างไกลนะครับน่าจะใช้เครื่องบินบินข้ามมาลงที่นี่นะครับแล้วก็ ลดการ เรียกได้ว่าลดการพักผ่อนไปครับ ลดการสูญเสียในการเดินทางไปนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้ ตารางคะแนนครับปารีสอยู่อันดับหนึ่งครับจ่าฝูงสิบเอ็ดนัดยี่สิบเก้าคะแนน นำห่างลอริยองอยู่สามคะแนนนะครับประตูได้เสียไม่ต้องพูดถึงครับไปนู่นเลยครับสองโหลแล้วครับยี่สิบสี่ลูกอฌักซิโออยู่อันดับที่สิบแปดนะครับสิบเอ็ดนัดแปดคะแนนประตูได้เสียลบอยู่แปดลูกนะครับทีมที่เบียดบี้กันก็มีอยู่ทางด้านของ แบลส อองเช่ สตาร์บุก โอแช แรงน้องนะครับ ไกลๆก็มีทางด้านของนีสแล้วก็ทัวร์นะครับรวมไปถึงมองปีเย่ด้วยนะครับโอ้โหท้ายตารางเนี่ยมันแน่นอนครับปีนี้ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับอฌักซิโอผลงานดีมาสองนัดติดแล้วนะครับเสมอกับทัวร์ในเกมเยือน หนึ่งหนึ่ง ชนะมักเซยได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งแพ้เกอร์มงฟุต สามหนึ่ง ชนะแบลส หนึ่งศูนย์ แพ้นีส หนึ่งศูนย์ แพ้ลอริยอง หนึ่งศูนย์ นะครับก็เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยยิงได้ สาม สี่ นัดติดแล้วนะครับทางด้านของอฌักซิโอเกมรุกก็ดุดันขึ้นนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับช่วงนี้ยิงไม่ค่อยเยอะครับ นัดล่าสุดครับเอาชนะโอลิมปิกมาเซยมาได้ครับ หนึ่งศูนย์ ในบ้านครับก่อนหน้านั้นเสมอเบนฟิก้า หนึ่งหนึ่ง เสมอกับแรงครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอเบนฟิก้า หนึ่งหนึ่ง ชนะนีส สองหนึ่ง แล้วก็ชนะลียง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ของปารีสนะครับหกนัดเนี่ยยิงได้นัดละลูกสองลูกเท่านั้นนะครับบางนัดก็ยิงไม่ได้นะครับเกมรุกน่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับทางด้านของอฌักซิโอครับในบ้านยังไม่ชนะใครในลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ฟอร์มสะดุดนะครับเสมอมาสองนัดติดแล้วทางด้านของเกมเยือน ก่อนหน้านั้นเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่าสามลูกครับมีตั้งแต่เจอลียงเท่านั้นแหละครับชนะไป หนึ่งศูนย์ ที่เหลือเนี่ยชนะเก็บคลีนชีทมาได้ด้วยนะครับ คะแนนความยากง่ายครับแน่นอนครับอฌักซิโอเจอจ่าฝูงแบบนี้อยู่ที่ห้าคะแนนครับปารีสเจอท้ายตารางอยู่ที่หนึ่งคะแนนแต่เป็นเกมเยือนนะครับนัดหน้าปารีสเปิดบ้านรับมัคคาบีไฮฟานะครับทางด้านของอฌักซิโอไปเยือนทางด้านของโอแซครับ ที่เหลือก็เป็นงานง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรของปารีสก็มีตัดกันอีกทีนึงก็ต้องไปเยือนยูเว่นู่นเลยครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้าน ลงไม่ได้เนี่ยเป็นโคเน่นะครับกองหลังนะครับที่เหลือเนี่ยกองหน้าสองคนรอเช็คฟิตนะครับ ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้รอเช็คความฟิตของดานิโลวาเลติโดนแบนครับรามอสโดนแบนคิมเพมเบ้รอฟิต เมนเดสก็รอเช็คฟิตครับที่เหลือนะครับเอ็มบัปเป้เนม่าเมสซี่ลงครบนะครับฮาคิมี่บาเนตมาตินยอสนะครับ ซานเชสลงสนามได้ครบรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่าด้วยครับ ทางด้านของอฌักซิโอครับที่เหลือตัวจริงลงได้ครบนะครับมีทางด้านของ ลาซี่คนเดียวครับที่รอเช็คฟิตนะครับแล้วก็กองหน้าสองคนนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้กองหน้าหลายคนนะครับทางด้านของอฌักซิโอ แพ็กเกมรับแน่นอนครับเจอทีมปารีสแบบนี้ไปดูราคากันต่อครับเปิดราคามาปารีสทีมเยือนต่อที่ลูกครึ่งครับตอนนี้ขยับขึ้นเป็นที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ หลายเว็บไซต์ก็อยู่ที่ประมาณลูกครึ่งถึงลูกครึ่งควบสองนะครับน้ำขาวครับ บางเว็บไซต์อยู่ที่น้ำบวกสิบด้วยนะครับสำหรับลูกครึ่งทางด้านของปาทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอฌักซิโอครับ ลูกครึ่งควบสองน้ำลบสิบนะครับซะส่วนมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ขยับน้ำขึ้นไปเป็นน้ำเต็ม ราคาขยับลงมาเหลือลูกครึ่งนะครับบางเว็บไซต์หนึ่งต่อสองครับเจ้าบ้านอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า เท่านะครับบางเว็บไซต์ขยับขึ้นไปนู่นเลยครับสิบสองเท่า การเสมอกันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ถึง ห้าจุดเจ็ด เท่านะครับแล้วก็ทางด้านของสกอร์สูงต่ำ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ ช่วงนี้ปารีสไม่ค่อยยิงไม่รู้ว่าจะอัดอั้นแล้วก็จะมาระบายในนัดนี้หรือไม่นะครับสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวนะครับ แล้วก็สกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำล้นนะครับน้ำน้ำเต็มนะครับ ก็น่าจะเป็นสกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับสำหรับคู่นี้นะครับอัดอั้นมาหลายเกมแล้วครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงไม่รู้ว่า จะเลิกทะเลาะกันหรือเปล่าประธานเป้ประธานเป๊ปนะครับ จะจ่ายบอลให้เพื่อนหรือไม่นะครับ ประธานเอ็มบัปเป้นะครับประธานเป้เนี่ยวันนี้เนี่ยน่าสนใจครับ คู่นี้ครับ ทีมเยือนต่อที่ลูกครึ่งควบสองนะครับลุ้นเม็ดที่สองยังโดนหู ยังได้แค่หูนะครับต้องลุ้นถึงเม็ดที่สาม ลูกครึ่งก็ไม่รู้ว่าน้ำจะไหวหรือเปล่านะครับน้ำจะน้อยหรือเปล่านะครับแต่คู่นี้ครับเหล่าเรามองว่า ปารีสครับน่าเจ็บน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะครับในสามแต้มนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองที่สามดีกว่านะครับให้ต่อที่ปารีสครับลูกครึ่งครับหรือลูกครึ่งควบสองครับผมในคู่นี้ครับ ไปตอนที่ท้ายครับ ศึกใหญ่ของโปรตุเกสของค่ำคืนนี้ครับ ตีสองสิบห้านาทีที่เอสตาดิโอดูดราโกนะครับ อุณหภูมิ สิบหก องศาแต่มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยครับตีสองสิบห้านาทีวันนี้บ้านของปอร์โต้ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้าคู่รักคู่แค้นประจำลีกของโปรตุเกสนะครับสื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านของเบนฟิก้าชนะได้ สองศูนย์ เลยนะครับ แต่สถิติที่พบกันมาเนี่ยหกครั้งปอร์โต้กินเรียบถึงสี่ครั้งครับเสมอกันสองครั้งเบนฟิก้ายังไม่ชนะในหกครั้งหลังที่เจอกันนะครับล่าสุดก็เป็นทางด้านของปอร์โต้ไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นชนะได้ในบ้าน สามหนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์ เสมอกันนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หนึ่งหนึ่ง สอง นัดแล้วก็ปอร์โต้ชนะได้ในปี สองพันยี่สิบ สองประตูต่อศูนย์ สามปีหลังนี้ปอร์โต้กินเรียบนะครับการเดินทางก็จากลิสบอนมาที่ปอร์โต้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรตารางคะแนนครับ โปรตุเกสลีกเบนฟิก้าอยู่เป็นจ่าฝูงนะครับวันนี้นะครับปอร์โต้อยู่อันดับที่สองรองจ่าฝูง เบนฟิก้าเก้านัดยี่สิบห้าคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สิบแปดลูกนะครับยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเก้านัดทางด้านของปอร์โต้ครับ เก้านัดผ่านไปมียี่สิบสองคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สิบหกลูกแพ้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเนี่ย ห่างแค่สามคะแนนถ้านัดนี้ปอร์โต้ชนะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูง หรือจะอยู่ที่เดิมนะครับเพราะคะแนนเท่ากันก็อยู่ที่ลูกได้เสียครับว่าปอร์โต้จะยิงเกินสามลูกหรือไม่นะครับที่เหลือก็มีบาก้านะครับ คาซาเพียนะครับเบลวิสต้านะครับมันปีนี้ฤดูกาลนี้คาซาเพียนี่ได้เยอะทีเดียวนะครับปอร์โต้ครับผลงานล่าสุดนะครับเกมเยือนสามนัดติดชนะมาสามนัดรวดนะครับชนะอาดาเดียมานะครับในบอลถ้วย หกศูนย์ เลยชนะเลเวอร์คูเซ่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ สามศูนย์ ชนะปอร์ติโมเนเซ่ครับในลีกของตัวเองครับ สองศูนย์ ในบ้านเนี่ยก็ชนะเลเวอร์มา สองศูนย์ ชนะบราก้ามา สี่หนึ่ง เลยครับแล้วก็เสมอเอสโตริลในเกมเยือน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เบนฟิก้าครับ เกมเยือนสองนัดติดที่ผ่านมาผลงานนะครับไปเสมอกับทางด้านของคาลดัสมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วย ในบอลแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปเสมอกับปารีสมาได้ครับ หนึ่งหนึ่ง ชนะลิโออาร์ฟในบ้าน สี่สอง เสมอกับปารีส หนึ่งหนึ่ง นะครับไปเยือนวิกตอเรียกิมมาไลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะมาริติโมไป ห้าศูนย์ ครับ เกมเยือนสามนัดติดยังไม่ แพ้ไม่ชนะครับเสมอมาสามนัดติดแล้วทางด้านของเบนฟิก้าปอร์โต้ในบ้านครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นให้กับคลับบรูชนะครับในลีกเก็บชัยชนะได้เรียบยิงไม่ต่ำกว่าสามลูกครับในบ้านนะครับทางด้านของเบนฟิก้าครับเกมเยือนเหนียวแน่นไว้ก่อนครับแต่ก็ไม่ได้ชนะใครมาสามนัดแล้ว เสมอมาสามนัดติดนะครับแถมเพิ่งเสมอกับทีมรองบอลอย่างคาวดัสมาด้วยนะครับ ที่เหลือครับเก็บชัยชนะได้เรียบนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะยูเว่ สองหนึ่ง ชนะฟามิลิเกา หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ชนะบอวิสต้า สามศูนย์ นะครับผลการพบกันวันนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดครับความยากอยู่ที่ ห้า คะแนนเหมือนกันทั้งคู่ครับเต็มร้อยเจ้าบ้านอยู่ที่ แปดสิบสาม เต็มร้อยเบนฟิก้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับเกมหน้าปอร์โต้ไปเยือนคลับบูชนะครับเกมหน้าเบนฟิก้ากลับไปอยู่บ้านเปิดบ้านรับยูเว่นะครับ ที่เหลือก็มีงานยากอีกทีก็เกมแชมเปี้ยนส์ลีกกันทั้งคู่นะครับในลีกก็ไม่เป็นงานยากอะไรผู้เล่นวันนี้ลงสนามได้ครบไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับมีแค่บางคนเท่านั้นเดี๋ยวรายงานกันอีกทีนึงนะครับไปดูราคาครับเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกก่อนที่จะขยับมาเหลือแค่ราคาปปนะครับ ทางด้านของทีมรองอย่างเบนฟิก้าเกมเยือนวันนี้จากปปน้ำขาวนะครับหรือครึ่งลูกน้ำลบสิบเนี่ยเหลือแค่ปปน้ำขาวครับบางเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่ น้ำบวกสิบแล้วนะครับสำหรับเป็นรองที่ราคาปปทางด้านของปอโต้เป็นต่อนะครับราคาน้ำเต็มถึงน้ำล้นนะครับในราคาปปนะครับ หนึ่งต่อสองครับเจ้าบ้านอยู่ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดสี่ เท่านะครับส่วนมากก็อยู่ที่ สองจุดสาม เท่านะครับขยับขึ้นจาก สอง เท่าเต็มๆนะครับเสมอกันเนี่ย สามจุดสาม สามจุดสอง เนี่ยขยับลงนะครับบางเว็บไซต์ สามจุดหก ขยับลงมาเหลือ สามจุดสาม เท่าครับในการเสมอกัน เกมทีมเยือนชนะ ความคะแนนอ่าเขาเรียกว่าการอัตราการจ่ายครับอัตราการจ่ายนะครับขอโทษทีนะครับอัตราการจ่ายของทีมเยือนชนะอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับซะส่วนมากนะครับขยับลงนะครับหลังจากที่เปิดราคามาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ สามจุดหนึ่ง นะครับ สกอร์สูงต่ำคู่นี้นะครับ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งเนี่ยน้ำขาวเปิดมาในสกอร์สูงตอนนี้เหลือน้ำลบสิบนะครับ เท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับน้ำลบสิบคู่นี้ไม่แนะนำครับเพราะว่าออกหน้าไหนก็ได้ครับสำหรับ สกอร์สูงต่ำนะครับแต่หมายมั่นปั้นมือว่า น่าจะเป็นสกอร์ต่ำครับยื้อกันไปยื้อกันมาครับสำหรับคู่นี้ครับ ไปดูราคาเอเชียนแฮนดิแคปนะครับเจ้าบ้านเป็นต่อที่ปอปอนะครับแล้วก็น้ำเต็ม ก็แต่เจอกันทีไรเสร็จปอโต้ทุกทีนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเบนฟิก้าเล่นดีนะครับ แล้วก็ ถึงจะเสมอมาสามนัดติดนะครับ แต่ก็เชื่อว่านัดนี้ครับเบนฟิก้าน่าจะเก็บแต้มออกจากทางด้านของปอร์โต้ไปได้ครับเพราะว่านำเป็นจ่าฝูงอยู่ถ้าเสมอออกจากบ้านของปอร์โต้ได้ไม่เสียหายนะครับ ตำแหน่งอยู่ที่เดิมยึดจ่าฝูงได้เหมือนเดิมเพราะงั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ รองที่เบนฟิก้าครับราคาปอปอครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด สี่ คู่นะครับ เดี๋ยวทบทวนให้อีกทีนึงนะครับ คู่แรกครับไมน์กับโคโลน วันนี้ให้ต่อที่เจ้าบ้านนะครับไมน์ราคาปอปอนะครับ น่าจะเก็บชัยชนะในบ้านได้ในนัดแรกของฤดูกาลนี้ คู่สองยูเว่กับเอ็มโปลีนะครับม้าลายเนี่ยต่อค่อนข้างแพงนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ขยับขึ้นไปแล้ว ผู้เล่นหลายคนบาดเจ็บ แล้วก็รอเช็คความฟิตนะครับ กองหน้ามีวลาโฮอีกคนเดียว รายละเอียดไปดูในต้นคลิปได้ครับ ให้รองที่เอ็มโปลีครับ วันนี้น่าจะ เบียดแล้วก็ คุม เรียกได้ว่ายันเสมอให้อยู่นะครับ ให้รองที่เอ็มโปลีนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ คู่ลีกเอิงครับอฌักซิโอกับปารีสนะครับจ่าฝูงอย่างปารีสวันนี้ไปเยือนทีมท้ายตารางต่อค่อนข้างจะได้เสียครับ ต่อแบบนี้มาต่อแน่นอนนะครับ ให้ต่อที่ปารีสครับ ลูกครึ่งหรือลูกครึ่งควบสองครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ ปอร์โต้กับเบนฟิก้านะครับ ปอร์โต้เจอกับเบนฟิก้าทีไรเสร็จปอร์โต้ทุกทีแต่นัดนี้ขอให้เสมอกันนะครับ ให้รองที่เบนฟิก้าครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดนะครับสี่คู่วันนี้นะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์มีเพียบเลยนะครับสำหรับฟุตบอลนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับ ช่องทางของเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel ของเรานะครับ ติดตามแจ้งเตือนกันไว้ด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราทุกวันนะครับ แล้วก็ ช่องทางของ ไลน์ แอดครับ แอดกันเข้ามาได้ แอดกันเข้ามาได้ครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ร้อยหลาของเรามีทีเด็ดให้ท่านทุกวันนะครับ เข้ามาใช้งานเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ หรือว่าจะให้วิเคราะห์หรือสอบถามคู่ไหนนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ ช่องทางของ ไลน์ แอดของเรานะครับ ทาง ไลน์ นะครับ แอดไซน์ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ